สำหรับเพื่อนๆที่เบื่อการฟาร์มแมกมาแล้วก็เบื่อการวนดันนะครับ ผมก็จะมี map ดีๆ แล้วก็ขยะพอใช้ได้แล้วก็ขยะแพงนะครับให้เพื่อนๆได้เลือกไปฟาร์มการ์ดกันนะครับไปลุ้นของ rare แล้วก็ไปฟาร์มการ์ดกัน ซึ่ง map ที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆไปนะครับ ก็จะมี map Wakwak นะครับ แล้วก็ Engkanto นะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง map ก็คือ map Bifrost Menblatt แล้วก็ map ฝุ่นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เบื่อมากๆกับการสู้รบในแมกมาแล้วก็ในที่ที่เป็นเศรษฐกิจต่างๆนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทราบข้อมูล แต่รู้ว่าราคาการ์ดมันแพงว่าเฮ้ยที่นี่ไปยังไงนะ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ เบื้องต้นเราไปเช็คราคาการ์ดณปัจจุบันกันก่อนเลยนะครับวันนี้วันที่ 9 นะครับ มาเช็คราคาการ์ดณปัจจุบันกันนะฮะทุกๆ base strength 10 นะครับ จะเพิ่ม ATK 5 นะครับ ถ้าเพื่อนๆอัพ strength สัก 90 เพื่อจะได้ 40 นะครับ ATK นะเป็นการ์ดคุณภาพตลอดกาลนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการ์ดอะไรมาตบนะครับ ก็ยังมีราคาอยู่ใบละ 6M 7M อะไรเงี้ยครับนี่ตามราคาท้องตลาดนะ Engkanto นะครับ นี่นะครับพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ คุณสมบัติการ์ดของเขาก็คือสร้างความเสียหายเวทและกายภาพต่อธาตุ poison 30% นะครับ ไม่สนใจพลังป้องกันของ monster ประเภท plant นะครับ 30% นะก็ส่วนใหญ่เพื่อนๆสายวนดันหนอนเขาจะใช้การ์ดใบนี้กันนะครับทำให้ราคาจะอยู่ราคาประมาณนี้ตลอดแล้วก็ไม่ตก ส่วนใหญ่บางทีถ้าขาดตลาดเนี่ยครับก็จะเด้งไปเป็น 10M กว่าก็มีครับ รวมถึง Wakwak ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการไป map นี้กันเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เริ่มต้นกันที่อีสต์รูทเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่เมืองไหนนะครับ เราไปที่อาบาต้านะครับถ้าจากอีสต์รูทเราก็เดินขึ้นขวาบนอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าจากมอก็มี warp ไปหาได้เลยนะครับ ก็คุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่นี่ครับอาบาต้านะครับท่าเรืออาบาต้า ถ้าเราจะไปพอร์ตมาลายันนะครับ เราต้องไปเรือด้านบนนี้นะครับ map ที่เราจะไปคือพอร์ตมาลายันนะครับแต่เราไปด้วยกันนะนี่นะครับ เนี่ยคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ เขาก็จะถามเราว่าจะไปพอร์ตมาลายันเหรอใช่เราจะไปพอร์ตมาลายันนะครับเนี่ย map ที่เราจะไปล่า Wakwak นะครับ มีอยู่2 map นะครับ ก็คือ map dungeon เขานะครับ ขอโทษที Map dungeon เขานะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ทางเข้า dungeon เขาอยู่ตรงนี้นะครับตรงที่เมาส์ผมวง ถ้า อีกแบบหนึ่งก็คือทางไปไฟล์นะครับ ก็คือ map นอกนะครับ map นอกก็อยู่ทางนี้นะครับเดี๋ยวเราไป map dungeon กันนะ เพราะว่ามันเยอะ นะครับ สิ่งเราต้องเตรียมมาสำหรับดันนี้นะครับ ก็จะเป็น เสื้อแม่มดนะครับ เพราะว่าเขามีโซแดงนะครับ มอนจะแพ้ธาตุแสงนะครับ ใช้ลูกธนูแสงหรือว่าเอาพีชมาชนแก้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ก็จะมีเพื่อนๆที่ล่าอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ เราจะพาเข้าไปดูนะครับ ว่าข้างในเป็นแบบไหนนะครับ แมปนี้ก็เพิ่มเข้ามาได้นานพอสมควรแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาจากเอสกาก็ น่าจะยัง ไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ นี่นะครับ ใน map ก็จะประกอบไปด้วย มี monster อื่นๆด้วยนะครับ ไม่ใช่มีแค่ Wakwak อย่างเดียวเดี๋ยวผมขึ้นการ์ดให้ดูนะครับ แล้วก็สถานะต่างๆของการ์ดนะครับอย่างนี้นะครับ ขยะในดันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่ถูกเกินไปนะครับ สามารถเอาไปขายได้อะไรอย่างนี้ครับ Wakwak ก็จะเป็นตัวค้างคาวสีดำๆนะครับ นี่นะครับ ก็การ์ดมีราคาครับ พีทแม็กนัทก็มาได้นะครับ ตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็น map มันไม่ได้ช่วงคูณเนาะ ถ้าช่วงคูณมันจะมีบาง season ที่เขาเอา Wakwak เป็น map คูณเงี้ยครับ คนก็จะเยอะแล้วการ์ดก็จะคาหล่นนะฮะ แต่ตอนนี้ ถือว่าราคากำลังดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่อยากฟาร์มขยะธรรมดา อยากจะฟาร์มขยะไปด้วย แล้วก็ได้การ์ดเพื่อลุ้นเงินไปด้วยนะครับ ก็แนะนำ map นี้นะครับ เป็น map ที่1นะครับ นะ โอเค ทีนี้ map ถัดไปที่ผมจะพาไปก็คือ ออกขวาจากพอร์ตมาลายันนะครับ ออกขวาไปนะ ออกขวามาแล้วนะครับ เราก็ ขึ้นบน1 map นะครับ ถ้าดูตาม minimap ก็คือตรงนี้นะครับนี่ด้านบนนี้นะครับ warp ขึ้นไปนะครับ เราจะไปข้างบนกันนะ โอเค ปึ๊บ นะครับ เราจะมาถึง map นี้เรียบร้อยนะครับ นี่แผนที่จะเป็นประมาณนี้นะครับ มอนที่เราเจอก็มี ไอ้ป้านี้นะครับแล้วก็มีไอ้ตัวใหญ่แล้วก็มีโปลิงนะครับ พวกนี้โปลิงการ์ดก็มีราคานะครับแล้วก็มี Wakwak แล้วก็มีไอตัว Engkanto นะครับที่มีราคานะครับ ตัวนี้โปลิงตัวนี้มีราคายังไงก็คือทุกๆ base 10 วิทนะครับได้เลือด200สำหรับเพื่อนที่ทำเลือดกันนะครับการ์ดใส่สนมัฟนะก็เอามาใช้แทนพวกกังฟูแพนด้าได้เพราะว่าตอนนี้กังฟูแพนด้ามันหมดเขตแลกเปลี่ยนไปแล้วนะครับหมดเขตทำ quest ไปแล้วใช้ตัวนี้แทนได้นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับการ์ดมีราคานะ แล้วก็ จริงๆมันมี Wakwak ด้วยนะแต่มันน้อยนะครับเนี่ย Wakwak เห็นไหม ส่วนแบบนี้ครับจะเหมาะกับล่าการ์ดตัวพิษนะครับ เนี่ย Wakwak ก็จะมีแซมแซมด้วยนะครับก็มาล่ากันได้นะครับ ถ้ามีโอกาส drop ทั้ง2ใบนะครับ อันนี้ได้ลุ้นการ์ดดีทั้งสองใบถึง3ใบเลยครับโปลิงนี่ก็มีราคานะครับ แต่อาจจะหายากนิดนึงครับ Wakwak ส่วนใหญ่จะเป็นพวกตัวนี้ครับ Engkanto นะครับ ก็จะมีปะปลายแซมกันไปนะครับ ขยะก็ค่อนข้างที่จะไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ300นะครับไม่ขี้เหร่แต่ก็ไม่ได้แพงเวอร์ขนาดเป็นชิ้นเป็นพันนะครับประมาณนี้ฮะนี่ยังไม่ได้ OC DC อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้400กว่าบาทนี่ก็ถือว่าแจ๋วเลยนะครับก็มันมีจำนวนเยอะครับแล้วก็โอกาส drop การ์ดก็เยอะขึ้นด้วยนะเพราะมอนเยอะนะ เพื่อนๆที่มาตรงนี้ก็น่าจะรู้แหละว่าจะมาลุ้นการ์ดที่ราคาเป็น M แต่ก็จะมีพวกขยะปะปายมาด้วยอย่างเงี้ยครับอีก map หนึ่งที่เราจะพาไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาการ์ดก่อนชื่อว่า map Bifrost อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆแต่สำหรับเพื่อนๆที่มาจากเอ็ดก้าแล้วก็มาจากเพิ่งมาเล่นแล้วกันเพิ่งมาเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ทราบว่าเฮ้ย แบบนี้ไปยังไงเห็นมีการ์ดราคาแพงๆเยอะเลยนะครับผมจะไปเช็คราคาการ์ดกันก่อนนะก่อนที่จะพาไปนะครับ ก็ เดิมเลยนะครับก็คือไปมอลล็อกของเรานะครับ base DEX 10นะครับจะได้โจมตีกายภาพระยะไกล 1% นะครับ ถ้าเพื่อนเล่นสาย DEX เยอะๆอย่างเงี้ยครับ DEX 80 90 หรือว่าอาชีพเสริมเล่น DEX 100อะไรเงี้ยครับจะได้โจมไกลค่อนข้างเยอะนะครับ เหมาะสำหรับสายโจมไกลอย่างพวกเรานะครับ แล้วการ์ดอีกใบหนึ่งก็คือ การ์ดกระรอกนะครับ ที่อยู่ใน map เดียวกันนะ อ่ะ ใบนี้ก็จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ประมาณ 300K ถึง 500K นะครับ แล้วแต่ช่วงครับ บางช่วงถ้าขาดตลาดก็เป็น M บวกๆอยู่นะฮะ ก็การนี้เหมาะกับสายคีนะครับ ก็คนที่เล่นอัพ luck เยอะๆนะครับ จะได้ cri damage 2%ต่อ luck 10นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ map เดียวกันกับ Menbed นะครับ ทีนี้ advance กว่านั้นก็คือมันจะมี map tower ที่อยู่ใน map Menbed นะครับ ถ้าเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมพาไปให้ครบเลยนะครับ ก็จะมีการ์ดเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็จะเป็นการ์ดสมุดใบนี้นะครับ นี่เล่มนี้นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆคล้ายๆเหมือนกันครับ base INT นะครับ10 INT จะได้รับ MATK 5 นะครับ อันนี้ใส่ส่วนมัฟนะสำหรับสายเวทนะครับ แล้วก็จะมี ตัวฝุ่นนะครับ อ่ะตัวฝุ่นนี้ราคาค่อนข้างที่จะดุเดือดเอาการนะฮะ นี่นะครับทุกๆ base AGI นะครับ ได้ AAPD 2%นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ 10M 10 กว่า M เลยนะครับ ถึง 15 เลยนะครับ ลากไปยาวๆ ไกลๆเลยนะแล้วในดันนั้นก็จะมี มอนโตนี่ครับ ลิสตันนะครับ มี 3 สีนะครับ ก็จะมีสี green นะครับ บวก MATK 10 นะครับ แล้วก็โจมเวททาง ghost แรงขึ้น 5% แล้วก็บวก 9 ขึ้นไปโจม ghost แรงขึ้นอีก 5%นะครับ อันนี้ไม่มั่นใจว่า skill อะไร น่าจะเป็นพวก soul skill พวกตาม soul strike หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยเป็นสี blue นะครับ blue เนี่ยค่อนข้างฮิตฮอตนะฮะ ก็คือ MATK นะครับ 10 เหมือนกัน โจมตีทางน้ำ 5%แล้วก็บวก 9 อีก 5% นะครับ เป็น 10%นะครับ ก็ราคาจะค่อนข้างแรงเห็นไหมครับ ประมาณ 9M ถึง 10M เห็นไหมครับ แล้วก็มีสีแดงอีกสีหนึ่งครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็จะโจมธาตุไฟแรงขึ้น 5%นะครับ แล้วก็บวก 9 อีก 5%นะครับ อันนี้ก็ฮิตฮอตอยู่นะครับ เพราะว่านินจาเวทก็ใช้ scholar ก็ใช้อะไรเงี้ยครับ หรือว่าถ้าเป็นธาตุ blue เนี่ยครับ ไม่มั่นใจว่าวิเขาใช้กันไหมนะครับ แล้วก็จริงๆมันจะมี yellow นะครับ ก็ถ้าเป็น yellow นะครับ ก็ จะโจมธาตุดินแรงขึ้น 5%แล้วก็บวก 9 แรงขึ้นอีก 5% นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะวิธีการไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่อีเดนนะครับ คุยกับผู้หญิงเด็กน้อยนะครับ ไปที่อีเดนนะครับ ก็คุยกับตัวแมวนี้นะครับ แล้วก็ไปโลกใหม่นะครับ แล้วก็คุยกับแมวนี้นะครับแล้วก็ไปกันเลยนะครับ นะครับคุยกับแมวตัวนี้ตัวนึงนะฮะ นะครับแล้วก็ไปโลกอื่นกันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เดินลงมาข้างล่างนะครับ แมวตัวใหญ่นี้นะครับแมวตัวใหญ่นี้นะ แล้วคุยกับแมวตัวใหญ่นะครับแล้วเราก็กดข้อ2นะครับเสียเงิน 10,000 นะครับอันนี้ต้องเสียเงินไปด้วยนะครับ แล้วก็คุยกับแมวตัวใหญ่ทีนึงครับแล้วก็เสียเงินอีก 55,000 นะครับ นี่นะครับมาถึง map นี้แล้วนะครับอันนี้เขาเรียกว่า Bifrost นะครับ ซึ่ง map ที่เราจะไปไม่ใช่ map นี้นะครับเราต้องขึ้นไปอีกหนึ่ง map นะครับแต่ผมจะบอก trick เล็กให้ก็คือพีทสามารถ save warp ตรงนี้ได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียตังมาหลายรอบนะครับเราเอาพีทมา save warp จุดนี้ได้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็เดินขึ้นมาด้านบนนี้นะครับ เข้า warp นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมานะครับก็เป็น เสื้อแม่มดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า monster เขายิง soul แดงนะครับ อย่างไอตัวเมนเบ็ดจะยิง soul แดงนะครับ แล้วก็เขาแพ้ธาตุดินนะครับเมนเบ็ดแต่เราใช้ธาตุแสงยิงเลยแล้วกันนะ แต่ถ้าเพื่อนๆ damage ยังไม่เยอะพอก็ใช้ธาตุดินยิงก็ได้นะครับเขาเป็นธาตุลมนะ แล้วก็ แบบนี้มันค่อนข้างเยอะนะครับลากได้เลยนะครับ แล้วก็ ขยะแพง เรียกว่าแพงจัดเลยแล้วกันครับแพงจัดๆเลยนะครับ drop จากเมนเบ็ดนะครับขยะที่แพงๆนะครับก็เพื่อนๆที่มาฟาร์มกดกัมนะครับที่นี่ก็จะได้กัมละเกือบ M อยู่เหมือนกันนะครับถ้าเร่งๆก็ได้กัมเป็น M เลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆก็หวานหวานเย็นก็จะได้ประมาณสัก 7-8 แสนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีผลพอได้จากการ drop การ์ดไปขายด้วยนะฮะ การ์ดก็เป็นการ์ดค่อนข้างซื้อง่ายขายคล่องนะครับเพราะว่าทุกคนก็ใช้นะฮะผมเอาขยะเมนเบ็ดไปขายให้เพื่อนๆได้ดูราคากันเบื้องต้นนะครับ ไอตัวนี้แพงมากนะครับ Fancy Fairy Wing นี่นะครับ 1,175 นี่ยังไม่ได้ OC นะครับแล้วก็มีพวก Pie of Archon อันนี้ drop จากไอตัวกระรอกนะครับเพื่อนๆสังเกตว่าขยะค่อนข้างแพงมากเลยนะเห็นไหมครับขยะนี่ ชิ้นละพันชิ้นละ700-800 700บวกเงี้ยครับ OCDC นี่จะแบบได้ยอดเยอะพอสมควรเลยครับหลังจากเมมเบ็ดแล้วนะครับเราก็จะไปอีก map หนึ่งนะครับมันก็ไปทางเดียวกับเมมเบ็ดเลยนะครับโอเคพอเราเข้ามาเมมเบ็ดมาแล้วนะครับเราก็ นี่นะครับเดินซ้ายมานิดนึงนะครับเราเจอ warp เข้าตึกนะครับ นี่นะครับ เราจะไป drop การ์ดใบละ 10M กันนะครับ อันนี้ครับ monster ไอตัวนี้ธาตุน้ำนะครับ สังเกตว่าเลือดค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ damage ไม่ค่อยเยอะก็ทำของ damage เพิ่มเข้ามาหน่อยนะครับ ซึ่ง monster พวกนี้นะครับ นอกจากการ์ดเขาแพงแล้วนะฮะเขาก็ยัง drop ขยะที่มีราคาอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถกดกัมฟาร์มได้เลยนะครับ ตัวหนังสือก็อยู่นี่นะครับ อันนี้คือชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่งก็จะมี ธาตุ ghost นะครับ แล้วก็มี ธาตุ ฝุ่นอะไรเงี้ยครับตัวนี้ ก็จะเป็นน่าจะเป็น ghost นะครับ แล้วก็มีธาตุน้ำนะครับ ก็อันนี้ผมจะใช้ธาตุกระสุนแสงนะครับ เป็นกระสุนธาตุเดียวเลยนะครับ ยิงมันจะยิงได้ทุกตัวนะครับ ไม่ต้องสลับธาตุบ่อยนะครับ เรามาเน้นที่ตัวฝุ่นนะครับ ฝุ่นราคาแพงพอสมควรนะครับ นี่ครับ ตัวฝุ่นเนี่ยจะมีทุกชั้นเลยนะครับ อันนี้มันจะมี3ชั้นนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นถัดไปให้ดูนะครับ monster ก็คล้ายๆกันนะครับไปตัวลูกกลมๆมันจะแค่เปลี่ยนธาตุไปตามชั้นเฉยๆนะครับ อันนี้ครับ ไปโอเคก็จะมีลูกกลมๆธาตุอื่นๆนะครับ เราหลับอยู่ แป๊บนึง ครับสังเกตว่าพี่พาดินนี่เขาชอบมากนะแบบนี้เพราะว่า แบบไม่กว้างครับ แล้วก็มอนเกิดเรื่อยๆ แล้วก็เน้นฆ่ามอนทีละตัวครับชึบชึบชึบนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมส่วนใหญ่จะเป็นพาดินเห็นไหมครับ ซึ่งอาชีพอื่นก็มาได้นะครับ อย่างปืนอย่างพวกเราก็มี skill ยิงเดี่ยวเหมือนกันครับ แล้วก็มีระยะที่ ได้เปรียบเหมือนกันนะ ครับ ทำนองนี้นะครับ ซึ่งขึ้นมาชั้นบนสุดของนี้ครับ แต่มันมีบนสุดกว่านี้อีกนะ คือชั้นดาดฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น monster อีกหนึ่งตัวนะครับ เพิ่มเข้ามาในชั้น3นะครับ เท่จัดเลยนะตัวนี้ แต่ก็จะมีพวกสมุดอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้ครับ ถ้าเพื่อนมาล่าการ์ดฝุ่นก็จะอยู่แค่ชั้น2ก็พอนะครับ เพราะว่าชั้น3ไม่มีนะครับ ตอนนี้มีดิสด้วยนะ รีบปิด damage นะก่อนจะโดนดิสนะ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราขึ้นมาชั้นดาดฟ้านะครับ อ่ะเนี่ย มันก็จะมีประตูขึ้นมาอีกทีนึงครับ เป็นชั้นดาดฟ้านะครับ ชั้นดาดฟ้าก็คือจะอยู่ภายในใต้ไอตัว map เมมเบดนะครับ นี่นะฮะ เราก็สามารถกด wing แล้วก็ฟาร์ม Menbit ได้นะครับ ฟาร์ม Menbit ได้นะครับ เบื่อ Menbit ก็เข้าไปฟาร์มใน tower นะครับ แบบค่อนข้างที่จะเขียวจีตะการตามากครับ อาจจะแสบตาได้นะครับ ในระยะยาวนะ เราไปเช็คขยะคร่าวๆใน tower กันก่อนนะครับ ว่ามัน ขยะมันโอเคไหมนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆที่มาฟาร์มมันจะได้พอเห็นภาพนะครับว่า work ไหมนะครับไอตัวเมื่อกี้นี้ก็คือไอตัว ขยะชิ้นนี้คือของไอตัวชั้น3นะครับ แล้วก็ ขยะนี้ครับ memory bookmark นะครับ แล้วก็ leaf bookmark อันนี้ drop จาก ไอตัวหนังสือนะครับ แล้วก็มี star คำนะครับ แล้วก็มี dust ball นะครับ พวกนี้ก็คือ drop จากไอตัว ใน tower หมดเลยนะครับนี่ เพื่อนๆดูว่าขยะพอได้ไหมครับ ผมว่าขยะนี่ ถ้าฟาร์มเป็นกำแล้วก็เร่งหน่อยครับ วิ่งหาเอาอะไรเงี้ยครับ มันจะได้ยอดที่ดีนะครับ ผมว่า กำเป็น M อยู่เหมือนกันนะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับพวก Menbit นะ อาจจะต้องแย่งชิงกันนิดนึงนะครับ ก็ดูกันว่าชั้น2กับ ชั้น1เนี่ยครับ ว่าตอนนั้นคนเยอะไหมหรือคนน้อยไหมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ไปสิงสถิตกัน อยู่ณที่แหล่งนั้นนะฮะ ก็เป็น2 map นะครับ ที่เพื่อนๆที่มาใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่รู้อยู่แล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามหา map ใหม่ๆมาเพิ่มเติมให้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ